ไปทางนู้นค่ะ อันนี้นะคะ กิจกรรมนะคะที่จะเอาฟางนะคะ ไปห่มดินนะคะห่มดินก็จะไปห่มในแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูแปลงดินเนี่ยเป็นดินที่ทำเอาไว้นะ เพื่อที่สำหรับ เป็นร่องนะคะสำหรับปลูกพืช เดี๋ยวเราก็จะให้เขาทำกิจกรรมเอาฟางมาห่มดินบริเวณนี้ค่ะ
ที่ตรงนี้เดิมก็จะเป็นแปลงนานะครับ เป็นแปลงนา สาธิตนะครับ ทีนี้เราก็เห็นว่า มันจะมีจุดบริเวณที่มันลุ่มต่ำกว่านะครับ เราก็เลยจะย้ายแปลงนาไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ส่วนจุดตรงนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นที่สูง นะครับ เราก็เลยทำการยกโคกเสริมขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็จะทำเป็นแปลง อนุรักษ์อัตลักษณ์ พันธุ์พืชบางค้านะครับ ก็คือจะเป็น ร่องสวนนะครับ ที่เราจะปลูกพืชผลต่างๆ ที่เป็นพืชพื้นถิ่นของทางบางค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงเป็นมะพร้าวนะครับ เป็นผลหมากรากไม้ต่างๆ ที่มันอยู่ในเขตอำเภอบางค้าเนี่ยนะครับ เราก็จะทำการอนุรักษ์ไว้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ พวกร่องสวนต่างๆ พวกเนี้ยมันก็เริ่มลดลงนะครับ มีน้อยมากแล้วก็คนที่ทำเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนอาชีพไปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไปทำทางด้านปศุสัตว์นะครับ การเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยเขาก็จะมีการขุดเบิกร่องเปิด ช่องทางปรับเปลี่ยนเป็นบ่อเป็นอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับเราก็เลยทำการอนุรักษ์ไว้นะครับสำหรับคนที่มาเข้ามาศึกษาในพื้นที่ของเรานะครับ หรือว่าเข้ามารับบริการวิชาการเราก็จะได้เห็นนะครับว่า ร่องสวนดั้งเดิมเนี่ยนะครับอัตลักษณ์นะครับของชาวสวนบางค้าเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ทำการอนุรักษ์ไว้สำหรับกิจกรรมในวันนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะทำการห่มดินนะครับ เนื่องจากว่าดินที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยยังพอที่จะมีความชื้นอยู่นะครับฉะนั้นเราก็จะไม่ปอกเปลือยดินนะครับห่มดินเพื่อเป็นการเก็บรักษาความชื้น แล้วก็ช่วยให้จุลินทรีย์ในดินเนี่ยเขาสามารถที่จะทำงานต่อได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มี สมาชิกของเรานะครับที่เข้ามารับ โครงการบริการวิชาการของเราเนี่ยนะครับ ก็กำลังขนฟางกันแล้วก็ช่วยกันห่มดินนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อาจารย์ชนะพลสิงห์สุขนะคะ รองผอ.สถาบันเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ อันนี้ผู้เข้าร่วมอบรมนะคะกำลังอะไรอะคะ ช่วยกันห่มดินนะคะในแต่ละร่องนะคะกำลังช่วยกันห่มดินกันอยู่ นะคะ อาจารย์บอกต้องบอกเขาไหมว่าหนามมากขนาดไหนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวฟางจะไม่พอหรือเปล่า
ก็กระจายกระจายนะครับไม่ต้องหนามากนะครับผมพอให้
ไม่ต้องหนามากนะคะไม่งั้นเดี๋ยวฟางจะไม่พอ
ดินเขารักษาความชื้นนะครับ
นะคะ เป็นกิจกรรมที่เช้าเช้าให้ผู้เข้าร่วมการอบรมค่ะออกกำลังกายนะคะหลังจาก ทำบุญใส่บาตรเนาะ อันนี้ขุดนานหรือยังคะอาจารย์
อันนี้เพิ่งจะขุดได้ อาทิตย์เดียวครับ
อาทิตย์เดียวพื้นที่นี่กี่ถึงไร่ไหม
ก่อนที่จะมา อันนี้ประมาณไร่หนึ่งครับ
ไร่หนึ่ง
ครับประมาณไร่หนึ่งหนึ่งไร่ หนึ่งไร่แก้จน
หนึ่งไร่แก้จน ข้างล่างนี่ไม่ลึกเนาะ
ข้างล่างนี่ก็ ประมาณเมตรครับประมาณเมตรครับเพราะว่า
ถึงเมตรไหม น่าจะ ประมาณเมตร ปล่อยปลาได้เลย
ปล่อยปลาได้ครับ
อันนี้ถ้าใครมีที่นะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของอะไร
น้ำ
น้ำ
ฮะ
ก็สามารถทำเป็นร่องแบบนี้ได้แล้วจะสังเกตเห็นที่นี่เขาขุดนะคะเขาจะ เป็นเหมือนกับต่อเนื่องค่ะอันนี้นะคะจะเป็นตัวปึ๊บเขามาอันนี้นะคะเขาจะไม่ได้ตัดช่วงนะแล้วก็ให้น้ำมันเวียนรอบรอบทั้งหมดซึ่งมันสามารถรองรับทั้งน้ำฝนกับน้ำธรรมชาติที่เราจะดูดเข้ามาช่วยได้ถ้ามีกรณีติดเขื่อนติดอะไรนะ
ทุกร่องจะเชื่อมกันแต่ว่าในแต่ละร่องเนี่ยเราจะมีการ
กั้น
กั้นล็อกไว้นะครับเพื่อที่
เปิดปิดน้ำ
ไว้สำหรับเปิดปิดน้ำนะครับเวลาที่น้ำลงน้ำ ขึ้นอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะมีการขังไว้ในแต่ละร่องนะครับก็จะเป็นการรักษา
น้ำนี่เปรี้ยวไหม
ระดับน้ำตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราขุดเนี่ยนะครับก็จะ มีค่า pH ขึ้นมาเพราะว่ามันขุดไปถึงชั้นดินที่มัน
ข้างล่าง
มีความเปรี้ยวนะครับแต่ว่าดินที่เราขุดขึ้นมาด้านบนเนี่ยอันนี้จะเป็นหน้าดินที่เราได้ ปรับปรุงแล้วนะครับฉะนั้นการปลูกต้นไม้เนี่ยก็สามารถที่จะ ดำเนินการต่อได้เลยนะครับแต่ว่าน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องทำการเก็บข้อมูลอีกครั้งหนึ่งว่าหลังจากที่เราขุดไปแล้วเนี่ยค่า pH ของเขามันขึ้นมามากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่าคือถ้าสังเกตจากสีเนี่ยดูแล้วก็
เปรี้ยว
คือ
ชิมยัง
ยังไม่ได้ชิมนะฮะยังไม่ได้ชิมแต่ดูสีแล้วเนี่ยมันก็ดีขึ้นกว่าวันแรกๆที่เราขุด
ที่ขุด
วันแรกๆเนี่ยคือน้ำเนี่ยจะเป็นสีส้มเลยนะครับนะแต่ว่าอันนี้เขาก็เริ่มมีการปรับสภาพใช่ครับ
เริ่มใสเริ่มใสเริ่มตก
สีน้ำก็ดูดี ยังไม่ต้องครับครับ ครับยังครับ
ฟางไม่น่าจะพอหรอก เนาะ
เอาเท่าที่
เอาที่ได้
ได้
เท่าที่ได้
เพราะเดี๋ยวฟางเดี๋ยวสั่งทั้งหมด
อันนี้ฟาง สั่งมาก้อนเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้สั่งเข้ามารู้สึกว่าก้อนละ30 บาทนะฮะ
เขามาส่งถึงที่
ส่งถึงที่ครับ
ถ้าอย่างนั้นฟางถูก30เนาะ
อันนี้สั่งไว้ตั้งแต่ช่วงที่ฟางมันถูก นะ
แต่ช่วงนี้ก็ยังน่าถูกเพราะช่วงนี้ข้าวเกี่ย
ตอนนี้เร
วข้าวิ่
มจะถูกลงอีกแล้วครับผม
ใช่ไหมเพราะเขาเกี่ยวข้าวกัน
ทีนี้มันเป็นฟางเก็บนานอ่ะอันนี้เก็บไว้นานจน ฝนเปิดอะไรมันลงมาแล้วมันก็เปื่อยผุไปบ้างไปบางส่วนเนี่ยฮะ
จริงๆฟางเก่าอาจจะดี ใครที่มีพื้นที่อยู่ที่ในแปลงของตัวเองนะคะถ้าดินเปิดเปลือยแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะช่วยนะคะในการรักษาจุลินทรีย์ในผิวดินได้โดยการหาฟางมาห่มดินหรือถ้าฟางหาไม่ได้อาจจะเป็นหญ้า อาจจะเป็นใบไม้ก็ได้ค่ะเพื่อไม่ให้ดิน
มันมีหญ้าอยู่ฝั่ง
เปิดเปลือยนะคะเพราะว่า จุลินทรีย์เนี่ยในดินเนี่ยมันไม่ชอบร้อน นะมันชอบอะไรนะอุ้ยลูกชอบร่มๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเก็บเอาฟางคลุมหน้าดินไปเนี่ยมันจะช่วยเก็บรักษาความชื้นในดินช่วยให้จุลินทรีย์เจริญเติบโตได้ดีนะคะดินก็จะทำไมคะไม่แห้งไม่กระด้าง ซึ่งเดี๋ยวช่วงสายนะคะเราก็จะมีการเรียนรู้ในเรื่องของ การตรวจสอบดินนะคะอาจารย์ท่านจะมาอะไรนะแนะนำนะคะในเรื่องของเรียนรู้เรื่องดิน วันนี้ห้ามพลาดนะคะใครที่ มีปัญหาในเรื่องดินต่างๆนะคะห้ามพลาดเราจะมีการถ่ายทอดสดนะคะในช่วงเป็นระยะระยะไปนะคะ
ครับ
ถ้าฟางพอค่ะ
ครับ เอาแค่ฟางหมดนะครับ
เอาแค่ฟางหมดค่ะ ฟางยังมีเหลืออยู่ไปขนได้นะคะ นะคะการห่มดินแล้วก็จะห่มแบบนี้ค่ะพอเวลาที่มีหมอกมีน้ำค้างอะไรนะคะดินมันจะไม่เปิดไม่เปื่อยจะเห็นว่าที่นี่นะคะจะมีเห็นไหมอันนี้บริเวณอันนี้คือใบไผ่เพราะว่าอันนี้คือเป็นอะไรนะคะเป็นต้นไผ่นะคะใบไผ่เขาก็จะลงมาใช่ไหมคะปกคลุมดินนะคะที่นี่จะไม่มีการใช้สารเคมีไม่มีการใช้ยาฆ่าหญ้านะคะแล้วใครที่คิดจะทำเป็นไอเดียแบบนี้ในพื้นที่ของตัวเองนะคะน้ำที่เราเห็นอยู่รอบๆเนี่ยเราสามารถปล่อยสัตว์น้ำลงไปได้อาจจะเป็นการทำกระชังเลี้ยงกบนะคะเลี้ยงปลานะอันนี้ก็แล้วแต่ที่จะไปดีไซน์เอาว่าในพื้นที่ของเราค่ะจะทำยังไงให้มันสามารถอยู่ร่วมกันได้มีน้ำเลี้ยงปลาได้เลี้ยงกบได้เลี้ยงอะไรได้อีกล่ะที่เป็นพวกสัตว์น้ำนะคะที่ สามารถจะเป็นปลาเขาเรียกนะปลาดุกปลาช่อนปลากระอันนี้ค่ะหาพันธุ์ปลามานะคะแล้วก็ปล่อยลงไปซึ่งเนื่องจากว่ามันในพื้นที่มันมีหลายล็อกถูกไหมคะเราก็อาจจะแบ่งล็อกนี้นะคะทำเป็นตัวกระชังตัวเป็นตัวตะข่ายกั้นนะคะเลี้ยงพันธุ์ปลาเป็นล็อกๆไปก็ได้ว่าอันนี้แปลงนี้นะคะอาจจะเป็นอะไรนะปลาดุกแปลงนู้นอาจจะเป็นปลา ตะเพียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างเนาะ นะแล้วก็ทำไปนะคะน้ำก็จะไหลเวียนไปนะเราก็จะสามารถที่เรียกว่าพลิกผืนดินในที่ตรงเนี้ยให้มันเกิดผลประโยชน์เกิดรายได้ทุกตารางนิ้วนะคะบริเวณที่ชายดินแบบนี้นะคะเราก็อาจ นะคะที่ชายดินแบบนี้นะคะเราก็อาจจะปลูกพืชที่ชอบน้ำนะคะตีนแบบนี้ค่ะพืชชอบน้ำนะ และกรณีถ้าเป็นดินทรายนะคะดินที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นดินทรายเรากลัวว่าทำไมคะจะสไลด์ดินจะสไลด์ดินจะหลบลงมาเราก็ทำไมเอ่ยเราก็เอาพวก แฝกนะคะลงข้างๆก็ได้เพื่อกันดินจะไหลลงนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมในช่วงยามเช้านะคะก็ เดี๋ยวในตรงนี้ก็เดี๋ยวดู ผู้เข้าอบรมนะคะเขาห่มเอาฟางที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเหลือซึ่งเหลืออยู่อีกไม่มากเนี่ยค่ะจะอะไรนะเอามาห่มเท่าที่ฟางมีนะคะก็อันนี้ก็คือให้ดูกิจกรรมคร่าวๆในยามเช้านะคะแค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปติดตาม ในไลฟ์สดในห้องบรรยายในช่วงตอนประมาณสัก9 โมงค่ะขอบคุณนะคะ